สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะเช้านี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาจากพระธรรมสองเปโตรนะคะ ในบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ซึ่ง เนื้อหาได้กล่าวว่า แต่ว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเกิดขึ้นในชนชาตินั้น เช่นเดียวกับที่จะมีผู้สอนเท็จเกิดขึ้นในพวกท่าน ซึ่งจะลอบเอาลัทธินอกรีตอันจะให้ถึงความพินาศเข้ามาเสี่ยมสอนจนถึงกับปฏิเสธองค์เจ้านายผู้ที่ทรงไถ่พวกเขาไว้ <coughs> ซึ่งจะนำมา ซึ่งจะนำความพินาศมาสู่พวกเขาเองอย่างรวดเร็ว จะมีคนจำนวนมากประพฤติตาม ประพฤติลามกตามอย่างพวกเขา และเพราะคนเหล่านั้นทางของความจริงจะถูกลบหลู่ และพวกสอนเท็จจะหาผลประโยชน์จากท่านทั้งหลายด้วยนิยายที่แต่งขึ้นด้วยใจโลก การลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้ประกาศไว้นานมาแล้วจะไม่เนิ่นช้าและความพินาศที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็จะไม่นิ่งเฉย ซึ่งในเช้าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ คำสอนเท็จนะคะ ลัทธิเทียมเท็จคืออะไรนะคะพี่น้องลัทธิหมายถึง ความเชื่อที่มีหลักการปฏิบัติทางศาสนาของเขาส่วนเทียมเท็จคือ จอมปลอมเพราะฉะนั้นลัทธิเทียมเท็จก็คือความเชื่อ ตามหลักที่ เป็นเรื่องของ สิ่งที่ไม่จริงหรือเรื่องของความเท็จเรื่องของการการที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่สอนเป็นเรื่องของ ความจอมปลอมนั่นเองนะคะเปโตรได้ทำให้ผู้อ่านได้เข้าใจโดยเปรียบเทียบในสมัยของคนอิสราเอลว่าได้มีผู้เผยพระวจนะเท็จขึ้น คือพวกเขาได้กล่าวเรื่องนะที่เขาอยากพูดนะคะเรื่องที่เขาอยากพูดนะไม่ใช่เรื่องที่พระเจ้าบอกให้เขาพูดแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เกิดเป็นจริงขึ้นนะคะเปโตรได้ให้พี่น้องคริสเตียนระวังคนที่ทำไมคะมาสอนเทียมเท็จแล้วก็เผยพระวจนะเท็จในเวลานั้นเพราะจะทำให้ทำไมคะพระคัมภีร์ว่าเมื่อเขาได้ฟังสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงสิ่งที่เป็นเท็จเนี่ยเขาจะปฏิเสธพระเยซูและก็จะทำให้ชีวิตของเขาถึงความพินาศนะคะ พวกเขาไม่ได้สอนเรื่องที่ทำไมคะตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้านะคะแต่สอนตามใจที่ตัวเองอยากจะพูดอยากจะ ทำหรือว่ามีกำหนดรูปแบบวิธีการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งนิยายนะความโลภเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองไม่สนใจความจริงนะคะไม่สนใจจริยธรรมของพระเจ้าทำให้ผู้เชื่อไม่ดำเนินตามทางของพระเจ้าแต่ทำตามอะไรคะทำตามเนื้อหนังและความต้องการฝ่ายวิญญาณฝ่ายร่างกายของตนเองแน่ ฝ่ายร่างกายของตนเองนะ ซาตานเองเนี่ยมักจะปลอมตัวเข้ามาในท่ามกลางคริสเตียนนะคะความเชื่อนะพี่น้องถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าความเชื่อเทียมเท็จหรือว่าคำสอนเทียมเท็จมีทุกยุคทุกสมัยนะคะจริงๆอยู่ ความเชื่อที่เป็นลัทธิเทียมเท็จเนี่ยเข้ามาในอิสราเอลในช่วงที่ผู้เผยพระวจนะเขียนพระธรรมของพระเจ้าซึ่งเราจะพบในบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะคะ เข้ามาในช่วงคริสตจักรยุคแรกๆนะคะจริงๆแล้วเปโตรเองก็พยายามจะเตือนพี่น้องคริสเตียนให้ ระวังสำหรับผู้ที่สอนเทียมเท็จเข้ามานะคะ พระเยซูคริสต์พระองค์ก็ทรงได้เตือนให้ ระวังคำสอนเท็จที่เข้ามาในยุคสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะในพระธรรมมาระโกบทที่แปดข้อสิบห้าอาจารย์พระพระเยซูคริสต์ได้ทรงเตือนสาวกบอกว่าจงสังเกตและระวังเชื้อของพวกฟาริสีและเชื้อเฮโรดได้ดีพระเยซูคริสต์ก็เตือนเราว่าเราเองจำเป็นต้องระมัดระวังนะคะและในมาระโกบทที่สิบสามข้อยี่สิบเอ็ดของยี่สิบสามถึงยี่สิบสามก็บอกว่านี่แน่พระคริสต์อยู่ที่นี่หรือนี่แน่ท่านอยู่ที่โน่นก็อย่าเชื่อเพราะว่ามีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้น แสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพื่อล่อลวงคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรแล้วให้หลงไปถ้าเป็นได้ฉะนั้นจงระวังให้ดีเราบอกท่านทั้งหลายทุกอย่างไว้ก่อนพระวจนะของพระเจ้าย้ำกับเราบอกว่าจงระวังให้ดีคำสอนเท็จจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแต่พี่น้องที่รักเมื่อเรามีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างเข้าใจอย่างถูกต้องเรามีโอกาสใคร่ครวญเราจะสามารถแยกแยะคำสอน ถูกและก็คำสอนผิดได้ สิ่งสำคัญมากที่เราเองต้องให้ความสนใจนะคะเพื่อแยกแยะคำสอนถูกหรือว่าคำสอนผิดคือให้ดูจากชีวิตของผู้ที่สอนพระวจนะของพระเจ้าให้สังเกตว่าผู้ที่สอนเท็จเนี่ย เขาผู้ที่สอนเนี่ยเขาดำเนินชีวิตตามพระวจนะแห่งความจริงหรือไม่นะหรือว่าเขาดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขาสอนหรือไม่นะลักษณะชีวิตของผู้ที่อยู่ในพระเจ้าจะสอดคล้องกับ พระวจนะของพระเจ้าทุกอย่างมันจะต้องดำเนินสอดคล้องไปด้วยกันนะคะเขาจะไม่แสวงหาผลประโยชน์หรือว่าสิ่งจากที่ สิ่งจากที่คนศรัทธาหรือว่าคนนับถือนั่นเองนะคะพี่น้องที่รัก เราจะมีข้อสังเกตยังไงว่าลัทธิหรือว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่นั้นมันเป็นเทียมเท็จนะคะ ข้าพเจ้า อยากจะ มีโอกาสได้พูดกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะห้าประการด้วยกันประการแรกการสังเกตลัทธิเทียมเท็จหนึ่ง ลัทธิเทียมเท็จเนี่ยจะปฏิเสธ สิทธิอำนาจของพระคัมภีร์พี่น้องคนเหล่านี้เขาจะอ้างคำสอน ใหม่ๆนะคะพระคัมภีร์ที่เราเชื่อกันเนี่ย เขาจะบอกว่ามันไม่ครบถ้วนนะแล้วเขาเองก็จะสร้างพระคัมภีร์ขึ้นมาใหม่นะคะเป็นพระคัมภีร์ของเขาเองแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่อ้างลัทธินี้จะอ้างว่าเขาเองทำไมคะได้รับการทรงสำแดงได้รับการทรงเปิดเผยจากพระเจ้าเป็นข้อล้ำลึกนะโดยเฉพาะเจ้า คนที่เป็นเจ้าของลัทธิเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับมานะเขาได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้ามานะ แล้วก็เราจะสังเกตว่าคนกลุ่มนี้จะมีคำสอนใหม่ๆหรือว่ามีพระคัมภีร์ใหม่ๆเพิ่มเติมจากพระคัมภีร์ที่มีอยู่นะพี่น้องต้องสังเกตด้วยนะคะประการที่สองสิ่งที่เราจะสังเกตลัทธิเทียมเท็จก็คือเขาจะปฏิเสธพระเจ้าแห่งตรีเอกานุภาพ ก็คือเขาจะปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของใครคะพระเยซูคริสต์นะเขาจะไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้านะเขาจะปฏิเสธ พระพระเยซูคริสต์คือพระเจ้าผู้เป็น พระสามลักษณะก็คือพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาใช่ไหมคะพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ผู้ก่อตั้งลัทธิเนี่ยมักจะเอาตัวเองเข้าไปแทรกแทนอะไรคะ บทบาทของพระเยซูคริสต์โดยมักอ้างว่าเขาได้รับการเปิดเผย พิเศษการอัศจรรย์นิมิตนะเพื่อสนับสนุนตัวเองให้มีบทบาทขึ้นเหมือนกับที่องค์พระเยซูคริสต์ในปัจจุบันนี้นะแล้วก็สิ่งที่คำสอนเขาส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงเรื่องการหลุดพ้นบาปความรอดที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีเหมือนเมื่อกี้บอกมีคำมีคำสอนใหม่ๆขึ้นแล้วก็มีศาสนศาสตร์ใหม่ๆขึ้นนะ สามนะคะที่เราจะสังเกตลัทธิเทียมเท็จก็คือ ลัทธิเทียมเท็จเนี่ยจะมีผู้นำลัทธิเป็นศูนย์กลางก็คือลักษณะเด่นของลัทธิเทียมเท็จที่เราสังเกตได้ก็คือจะมีผู้นำลัทธิเป็นศูนย์กลางคำสอนพี่น้องในเรื่องของศาสนศาสตร์ผู้ติดตามมักจะต้องรับคำสอนแล้วก็ทำตามผู้นำเป็นหลักเนาะโดยชีวิต แล้วก็ชีวิตด้านจริยธรรมหรือคุณธรรมต่างๆก็จะถูกทำไมคะบิดเบือนไปเขาจะเชื่อในสิ่งที่ผู้นำหรือเจ้าของลัทธิพูดนั่นเองประการที่สี่นะคะ ถ้าเราจะสังเกตลัทธิเทียมเท็จคือตีความพระคัมภีร์ตามมุมมองของตนเองไม่ว่าเราจะอยู่ในคำสอนหรือว่าของคำสอนของพระชนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางก็จริงแต่ว่าวิธีการตีความหมายของพระคัมภีร์เนี่ยเขาจะตีความ ตามอะไรคะ เขาจะตีความตามมุมมองของตนเองนะ เขาจะตีความตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกกับคนอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเขาจะตีความตามแนวคิดของเนี่ยตีความไปตาม ความคิดของตัวเองเพื่อให้ชักจูงพี่น้องให้เชื่อฟังหรือเข้ามาในลัทธิของเขานั่นเองนะ ประการ ประการที่ห้านะคะประการสุดท้าย เขาจะปฏิเสธคริสตจักรสากลนะเขาจะปฏิเสธพระกายของพระคริสต์ในองค์รวมก็คือการปฏิเสธคริสตจักรสากล หลายครั้งเนี่ยกลุ่มนี้จะบอกว่า แน่นอนเราอาจจะเคยไปบางโบสถ์แล้วก็ เราอาจจะเคยบอกว่าอุ้ยรับบัพติศมามาแล้วแต่ว่าสำหรับลัทธิของเขาเนี่ย เขาอาจจะบอกว่าบัพติศมาของเรายังไม่สมบูรณ์นะต้องรับบัพติศมาแบบเขานะคะโดยนามของเขาหรือว่าโดยวิธีแบบเขานะต้องบัพติศมาใหม่เพื่อล้างความบาปใหม่นะ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างนะ เพื่อที่จะชักชวนให้โดยเฉพาะคริสเตียนใหม่ๆหรือคนหนุ่มสาวนะคะเข้าร่วมพิธีกรรมหรือว่าในรูปแบบใหม่ๆอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ชักชวนหรือน่าสนใจออกไปต่างประเทศทำกิจกรรมอาสาทำชักชวนต่างๆนะคะ และเน้นเสนอว่า เอ่อถ้ามีโอกาสได้ทำพิธีกรรมหรือว่าทำบัพติศมาหรือล้างบาปกับเขาในบาปต่างๆที่เขาได้ทำมาจะถูกล้างหมดนั่นเองนะคะนี่นี่คือสิ่งที่เราจะ ต้อง คิดแล้วก็ไตร่ตรองถ้าพี่น้อง มีโอกาสได้เจอหรือว่ามี โอกาสได้พบกะกับผู้คนหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราพิจารณาไตร่ตรองนะตามสิ่งที่เรามีโอกาสได้ศึกษาในเช้าวันนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเชื่ออยู่นั้น เป็นจริงหรือเปล่านะหรือว่าเข้าข่ายลัทธิเทียมเท็จหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นขอจะหนุนอยากจะขอหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้สิ่งสำคัญที่เราเองจะ เข้าใจแล้วก็แยกแยะออกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนเป็นของแท้สิ่งไหนเป็นของเทียม ชีวิตของเราเองจำเป็นจะต้องติดสนิทกับพระเจ้านะคะติดสนิทกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานโดยการอ่านพระวจนะของพระเจ้าใคร่ครวญเพื่อที่เราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากพระเจ้าจริงๆหรือเปล่านะก็ขอพระวจนะของพระเจ้าได้เกิดผลในชีวิตของพี่น้องให้เราแยกแยะสิ่งไหนที่เป็นคำสอนจริงที่มาจากพระเจ้าแล้วก็สิ่งไหนที่เป็นคำสอนเทียมเท็จที่มาจากลัทธิอื่นนะที่จะทำให้เรานั้น ออกจากทางของพระเจ้าหรือทำให้เราหวั่นไหวในเรื่องความเชื่อนะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระองค์ที่ทำทั้งหลายได้เข้าใจถึง น้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ได้เข้าใจถึงความจริงที่มาจากพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายได้ใคร่ครวญได้ไตร่ตรองและศึกษาเพื่อที่เราเองจะแยกแยะสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนที่เป็นของแท้สิ่งไหนที่เป็นของเทียมเพื่อความเชื่อของเรากับพระเจ้านั้นจะเติบโตมากยิ่งขึ้นและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรให้พี่น้องกับทั้งหลายได้เข้าใจถึงความจริงที่มาจากพระวจนะของพระองค์เพื่อที่เราเองจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในพระคุณของพระเจ้าในทุกๆวันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ค่ะ